สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวง รายเดือนมิถุนายน 2568 กันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ไพ่เหรียญนะคะ ขึ้นมาใบแรกเลย 7 เหรียญ ตามด้วย 10 เหรียญนะคะ แล้วก็ 6 เหรียญ โอ้ยเหรียญขึ้นมาทั้งนั้นเลยชาวธนูดีใจด้วยนะคะ 4 ดาบนะคะ ไม่ได้น่ากลัวเลย 4 ดาบนะคะมีการหยุดนิ่งบางอย่างนะคะ อ๋อ มีการตัดสินใจนะคะ มี 4 ดาบขึ้นมาแบบนี้ แล้วถ้าตามด้วย 10 ดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะ หยุดนิ่งเพื่อมีการตัดสินใจบางอย่างนะคะ เพื่อจบกับบางอย่างได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจบจากอะไร โอเค มีไพ่ของ เหมือนกับ ชาวธนู คุณแบบเซ็งกับการงานอยู่หรือเปล่านะคะ 5 ดาบมันขึ้นมา โอเค ขออีก 4 ใบนะคะ จะได้มาพูดทีเดียวนะ เด็กถือถ้วย ไพ่มูนนะคะ มีเกณฑ์การ เดินทาง ไพ่ The Star ทั้งมูนทั้ง The Star มาเลย มาใบสุดท้ายนะคะ ขึ้นมา มีไพ่3ดาบขึ้นมา โอเค ไพ่เนี่ยนะคะ ขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่มันดีนะ มันมีไพ่10ดาบขึ้นมาก็จริงนะคะ แต่ว่า10ดาบเนี่ยอลิสไม่ค่อยได้กลัวมันเท่าไหร่นะ เพราะว่าเวลา10ดาบมันขึ้นมาเนี่ย มันคือการจบจากบางสิ่งนะ จบจากความอึดอัด การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เจ้านายไม่ให้การสนับสนุนผู้ร่วมงาน เบื่อกับผู้ร่วมงานกับที่ทำงานมากๆ อย่างเงี้ยนะคะ มีไพ่5ดาบขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเราเองนะ เวลา5ดาบมันขึ้นมานะคะ มันเกิดจากสภาพแวดล้อมคนรอบข้างนะคะ ผู้ร่วมงานเจ้านายองค์กรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าถ้าสมมติเป็นบุคคลในครอบครัวอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยคือมีคนมาสุมไฟให้กับคนในครอบครัวของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาตินะคะ ญาติโกโหติกาเพื่อนของแฟนอย่างเงี้ย เพื่อนของคุณได้นะคะ 5ดาบเนี่ย แต่ว่ามันมีการจบจากสิ่งพวกนี้นะคะ เพราะมันมี10ดาบแล้วก็5ดาบเนี่ยขึ้นมา คุณอาจจะตัดสินใจ กับบางเรื่องนะคะ เพราะมันมีไพ่ของแบบการอึดอัดตัดสินใจไม่ได้อย่างเงี้ย มันขึ้นมานะ มันมีไพ่4ดาบเนี่ย ไพ่ original ของใบนี้เลยนะคะ มันคือมีคนเนี่ยนอนอยู่แล้วมีดาบเนี่ยอยู่ข้างใต้เตียง แล้วก็มีดาบเนี่ยแขวนอยู่ เหนือกับคนที่นอนอยู่เนี่ย3เล่มนะคะ เหมือนกับมันตัดสินใจไม่ได้ มันมีความอึดอัดนะคะ แต่ท้ายที่สุดอ่ะมันมีการตัดสินใจ เพราะมันมีไพ่ของการจบขึ้นมานะคะ 10ดาบคือการจบ คือการจากนะคะ คือการไม่ได้อยู่ที่เดิม คือการที่ได้เดินออกมาจากที่เดิมนะคะ แล้วที่เดิมของคุณนั้นอ่ะ เชื่อว่ามันมีความอึดอัดอยู่ในนั้น เพราะมันมีไพ่เนี่ย5ดาบขึ้นมา เพื่อพบเจอกับความสุขนะนะคะ มันมีไพ่ของเด็กถือถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลิสค่อยมาพูด3ใบแรกนะ เด็กถือถ้วยขึ้นมาเนี่ย คุณได้พบเจอกับสิ่งใหม่นะคะ ได้มี passion การทำอะไรใหม่ๆนะคะ ได้เจอสังคมใหม่แล้วคุณรู้สึกมีความสบายใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเนี่ย มีไพ่ Moon นะคะ มีไพ่ของ The Star ขึ้นมาด้วยเนี่ย คือความสงบสุขของคุณเนี่ยกำลังที่จะได้เริ่มต้นแล้วกับความเจ็บปวดที่คุณได้ผ่านมานะคะ ไพ่ของความเจ็บปวดเนี่ย ไพ่ดาบมันขึ้นมา แต่ว่ามันเป็นไพ่ของการจบนะ มันเป็นไพ่ของการจากการเลิกลาการเดินออกมามากกว่า ที่จะแบบอยู่อย่างเจ็บๆไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันถ้ามันมีไพ่8ดาบขึ้นมาอย่างเงี้ย คือมันเดินออกมาไม่ได้นะคะ เดินออกก็กลับวนเข้ามาใหม่นะคะ เหมือนกับวนลูปนะ8ดาบคือมืด8ด้านนะคะ คือ move on ไม่ได้นะคะ แต่ลักษณะพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับ move on ไปอยู่สิ่งใหม่นะคะ ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ หรือว่าความรักหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ทั่วไปนะ มีไพ่ของ The Moon ขึ้นมานะคะ ไพ่ The Moon เนี่ยระวังเรื่องความคิดมากนิดนึงนะชาวธนูนะคะ ไพ่ The Moon เนี่ยเป็นไพ่ของแบบความคิดเยอะความคิดมากหรือว่าแบบคิดจนแบบวิตกกังวลกับเรื่องบางเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องบางเรื่องที่บางทีมันยังมาไม่ถึงแล้วคุณวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้าหรือว่าตอนนี้คุณกำลังที่จะใช้สัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างการหยั่งรู้การคิดแบบรอบคอบมากๆเพื่อตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตของคุณได้หรือว่าเป็นไพ่ของการย้ายถิ่นฐานได้เช่นกันนะคะย้ายไปอยู่ที่ใหม่นะคะที่ทำงานบ้านเรือนหรือว่าย้ายประเทศเนี่ยเป็นไพ่ของการย้ายถิ่นฐานค่ะนะมีไพ่เนี่ย7เหรียญนะคะ10เหรียญแล้วก็6เหรียญโอ้ยเป็นไพ่ที่แบบดีมากเลยนะคะไพ่ทุกใบเนี่ยขึ้นมา3ใบแรกนะคะเป็นไพ่เหรียญขึ้นมานะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินทองนะคะหรือว่าได้โชคลาภจากใครบางคนเพราะว่าไพ่6เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการได้รับการอุปถัมภ์นะคะจากใครบางคนนะจะเป็นคู่ลูกค้านะคะมาให้การเอ็นดูคุณนะคะบางทีไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะเวลามีไพ่6เหรียญขึ้นมานะคะคุณไปสัมภาษณ์งานอย่างเงี้ยนะคะคนสัมภาษณ์ให้การเอ็นดูคุณนะคะมากเป็นพิเศษหรือว่าบางทีลูกค้าอย่างเงี้ยมาเป็นลูกค้าเจ้าประจำแล้วให้การสนับสนุนคุณอย่างต่อเนื่องนะคะได้นะหรือว่าได้รับของบางสิ่งบางอย่างนะคะจากคู่จากแฟนนะคะจากบุคคลรอบตัวนะคะได้มาแบบไม่คาดคิดคาดฝันหรือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำบุญบริจาคทานนะคะในช่วงนี้ค่ะ มีไพ่10เหรียญขึ้นมาเนี่ยนะคะ10เหรียญเนี่ยเป็นการได้รับโชคนะคะได้รับของใหญ่นะได้เงินมาจากการผิดหวังได้นะคะมันมีไพ่ของการจบขึ้นมาแบบเนี้ยนะคะ10ดาบนะคะกับ10เหรียญขึ้นมาเนี่ยเลข10ทั้งคู่เลยนะคะถ้าสมมติคุณรอเงินจากการจบนะคะจากคดีความนะคะหรือว่าจากสินไหมทดแทนนะคะจากกองมรดกนะคะจากการสูญเสียญาติพี่น้องนะหรือว่าแฟนของคุณอย่างเงี้ยจากการเลิกลาได้นะคะจากสินสมรสต่างๆนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลยนะคะ10เหรียญส่วนใหญ่มันคือเงินก้อนที่ได้มาแบบก้อนเดียวนะแล้วก็แบบบางทีคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะได้เงินจากแหล่งนี้ก้อนนี้ด้วยนะคะแล้วเนี่ยมีไพ่นะ 7เหรียญขึ้นมานะคะ ตามจากไพ่10เหรียญขึ้นมา2ใบนี้นะคะ ได้รับเงินจากหุ้นนะคะ เงินจากการที่คุณลงทุนไปก่อนหน้านี้ เป็นเงินก้อนที่คุณลงทุนไปแล้ว คุณก็รอว่าเมื่อไรมันจะผลิดอกออกผล เมื่อไรคุณจะได้สักทีนะอย่างเงี้ยนะคะ เงินปันผลอย่างเงี้ยมันมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ10เหรียญกับ7เหรียญเนี่ย7เหรียญความหมายนะ มันคือเงินที่ลงทุนไปนะคะ แล้วยังไม่ได้แล้วคุณรอนะคะ ได้ทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินหุ้นเงินปันผลนะคะ เงินจากการฝากประจำนะคะ ได้ทุกอย่างเลยนะ เงินจากการ กรมธรรม์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไพ่ใบไหนที่อลิซยังไม่ได้พูดนะคะอ๋อมีไพ่3ดาบนะคะ3ดาบขึ้นมานะ ระวังเรื่องการทะเลาะเอาซะหน่อยนะคะ กับบุคคลในที่ทำงานหรือว่าในครอบครัวนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งสำรับนะคะ ขอสัก3ใบนะคะ ให้กับสำรับนี้ละกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูพลังงาน Magician นะคะ งานใหม่เด่นที่สุดเลยนะคะ3เหรียญ งานใหม่ก็เด่น โอ้ย10เหรียญขึ้นมา2สำรับแน่ นะคะ10เหรียญกับ10เหรียญปกติเนี่ย ชาวธนู ถ้าอลิสจำได้นะ ปีที่แล้วนะคะ จนถึงต้นปีนี้นะคะ ครึ่งปีเนี่ย ไม่ค่อยจับได้10เหรียญนะ แล้วยิ่ง2สำรับขึ้นมาพร้อมกันเนี่ย โอกาสน้อยมากๆเลยนะคะ แต่ครั้งนี้ชาวธนูเนี่ยจับได้นะ อิทธิพลนะคะของ ดาวพระพฤหัสนะคะ ดาวประจำตัวคุณเนี่ย ตอนนี้ได้เล็งลัคนาราศีคุณอยู่นะคะ มันก็จะเล็งไปเนี่ย1ปีนะคะ ในช่วงปลายปีเนี่ย เดี๋ยวมันจะย้ายนะคะ แป๊บเดียวแต่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ย้ายกลับมาเล็งใหม่นะคะ ดาวดวงนี้เนี่ย ดาวพระพฤหัสนะคะ เป็นดาวของโชคลาภ ดาวของทรัพย์สินนะคะ ดาวการเงิน ดาวความสำเร็จนะคะ หรือว่ามันจะพัดพาบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่นะคะ อาจจะมีการจบจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่เนี่ย แล้วทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มันเหมือนกับเป็นอะไรดำๆก่อนหน้านี้นะคะ ชีวิตเหมือนจะรุ่งเรือง แล้วก็ไม่ดีสักทีนะคะ เหมือนจะได้ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าดาวดวงนี้เนี่ยเป็นดาวประจำตัวคุณ แล้วก็เป็นดาวที่ดีมากๆนะคะ เล็งลัคนาราศีคุณอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จการต่อยอดการขยับขยายนะคะ ไพ่ขึ้นมาเนี่ย หรือว่ามีการจบจากบางสิ่งนะคะ แล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีไพ่10ดาบขึ้นมา Magician กับ3เหรียญขึ้นมาเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการสมัครงานเนี่ยโดดเด่นเป็นที่สุดเลยนะคะ การเริ่มต้นงานใหม่สิ่งใหม่นะคะ โปรเจกต์ใหม่สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะทำนะคะ แต่ว่าพับเก็บโปรเจกต์นี้ไปนาน ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำสักทีเนี่ย คุณอาจจะกลับมาปัดฝุ่นใหม่ได้นะคะ ไพ่ Magician เนี่ยนะคะ เรื่องงานโดดเด่นที่สุดนะคะ เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆนะคะ ส่วนใหญ่นะงานที่ เวลามีไพ่ Magician ขึ้นมานะคะ งานที่จะต้องใช้พรสวรรค์ของตัวเอง คุณมีความสามารถ พิเศษ คุณชอบงานนี้เป็นพิเศษแบบเนี้ยนะคะ แล้วไพ่3เหรียญเนี่ยก็คือไพ่ของการสมัครงานนะคะ เกณฑ์ที่จะได้เลยนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้แบบเดินทางไกลด้วยนะคะเพราะมันมีไพ่เดอะมูนขึ้นมาจากการงานของคุณเนี่ยแหละนะ หรือว่าเป็นไพ่ของการลงทุนได้นะคะ ไพ่ของการลงทุนเนี่ยนะคะขึ้นมา2ใบนะคะ คือไพ่7เหรียญนะคะ กับไพ่3เหรียญค่ะ การค้าขายการลงทุนเนี่ยจะเด่นนะคะ ไพ่3เหรียญแล้วก็10เหรียญเนี่ย2สำรับเลยนะคะ โดดเด่นมากนะคะ เรื่องไหนเด่นที่สุด นะคะ ชาวธนูเรื่องเงินนะคะ เหรียญขึ้นมาเนี่ยทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วเป็นเหรียญที่ดีมากๆด้วยนะคะ โอ้ยทั้งอัศวินถือเหรียญ ควีนถือเหรียญมาอีกใบสุดท้ายแล้วกันนะคะ มีไพ่ของ6ดาบ โอ้ยดีใจด้วยนะคะ ชาวธนูนะคะ ชีวิตของคุณจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ ขอไพ่6ดาบก่อนนะ6ดาบเนี่ยนะคะ มี10ดาบขึ้นมานะคะ4ดาบนะคะ จริงๆดาบมันขึ้นมาหลายใบนะคะ หลายคนแบบโอ้ยถ้าดาบขึ้นมาน่ากลัวจังเลยนะคะ ชีวิตมีแต่อุปสรรคนะคะ มันก็แล้วแต่ดาบด้วยนะคะ อย่างหนึ่งดาบอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไพ่ของชัยชนะ ไพ่ของวิกตอรี่นะคะ ไพ่จากการที่คุณแบบได้ต่อสู้ฝ่าฟันมายาวนานแล้วคุณชนะนะคะ กับอุปสรรค แล้วก็ไพ่6ดาบเนี่ย เป็นไพ่ที่ดีมาก คือการได้หลุดออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณมันอึดอัดนะ มีไพ่ของการจบการหลุดออกเนี่ย มีไพ่ของการตัดสินใจจากการอึดอัดนั้นเนี่ย เป็นไพ่ของการหยุดนิ่งเพื่อตัดสินใจครั้งสำคัญขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเนี่ย3ใบนี้นะ เป็นไพ่ดาบที่มันค่อนข้างที่จะดี ต่อให้ไพ่10ดาบ โอ้ยแบบมันน่ากลัวดาบเยอะที่สุด จบนะคะ แล้วดีกว่าเจ็บไปเรื่อยๆนะคะนะ ในชีวิตนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นั้นนะ แล้วก็มี ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ควีนถือเหรียญมาเนี่ย คือคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การเงินนะคะ การเจรจาการค้าถ้าใครนะ เดือนมิถุนายนนี้นะคะ คุณมีการเจรจาบางอย่างที่แบบมันสำคัญมากๆนะคะ จะปิดดีลอย่างเงี้ยที่สำคัญนะคะ ปิดจ็อบกับลูกค้ารายใหญ่อย่างเงี้ย โอ้ ไพ่2ใบนี้ขึ้นมานะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนนะคะ มีไพ่อัศวินถือเหรียญขึ้นมา แล้วก็ควีนถือเหรียญเนี่ย คือการเจรจาการค้าที่ประสบความสำเร็จเนี่ย 10 เหรียญขึ้นมาด้วย คุณอาจจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะ เป็นเงินก้อนนะคะ จากงานนี้นะคะ โปรเจกต์นี้สัญญานี้ได้นะคะ กำลังจะมีใครมานำเสนอบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณได้นะคะ การเซ็นสัญญาบางอย่างเนี่ย อัศวินถือเหรียญค่ะ โอเค วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ขอบคุณค่ะ